ฉันขอนำเสนอจิ้งจกสองหาง
อุ๊ย
เพราะชาวบ้านเขาบอกไอ้ตัวเนี้ยนะเคยให้โชคมาแล้วด้วย ไม่ธรรมดาหรอก
อืม
บอกเลย
เดี๋ยวมันสองหางยังไง
เอาค่อยๆดูตรงหางมันสิ
อืม
สังเกตให้ดี
เฮ้ย
บอกพิกัดก่อนคุณผู้ชมจะได้รีบไปบ้านหลังนี้เป็นบ้านเช่าเลขที่ 17/22 หมู่ 3 ตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ภูเก็ตนะ
บ้านเนี้ยค่ะเขาบอกว่ามีจิ้งจกอาศัยอยู่มันชอบเกาะอยู่ฝ้าเพดานห้องซึ่งจิ้งจกตัวนี้เอาซูมเข้าไปดู
เอาซูม
ซูมเข้าไปเห็นยัง
เห็นแล้วแฮะ
นี่ไงถ้าไม่เห็นเราวงให้ดูเลย
ราวกับว่า เส้นผมแตกปลายแต่นี่คือหาง
แบบนั้นเลยค่ะ หางแตกปลายแยกเป็นสองแฉกเห็นได้อย่างชัดเจนเจ้าของบ้านบอกอุ้ยเคยดูแต่ข่าวแต่วันนี้มาเจอตัวจริงที่บ้านตัวเองเชื่อเลยว่ามันต้องให้โชคให้ลาภแน่นอน
เนอะ เออ
เจ้าของบ้านคือคุณชัยมงคลนะคะ
อืม
บอกว่าเจอเจ้าจิ้งจกตัวนี้อาศัยอยู่เป็นประจำ